เพราะหนูทำลง YouTube บันทึกสัพเพเหระไปชีวิตวันๆ วันนี้เราก็มา ศึกษาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทซูเลียนนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก เสริมสุขภาพบำรุงร่างกายนะคะ ก็จะมีหลายตัวนะคะ อย่างโบนะคะ แนะนำพี่คนนี้นะคะพี่คนนี้ <laughs> พี่คนนี้นะคะ แนะนำโบมาอีกทีหนึ่งนะคะ เป็น
พี่แจ๊คพี่แจ๊ค
พี่แจ๊ดนะคะ แนะนำโบมาอีกทีนะคะ ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ โบก็จะมาทดลองทำดูนะคะว่า มันดีจริงๆยี่ห้อนี้มันเข้าหูโบแล้ว เพราะอายุ30แล้วมันต้องได้ยินมาอยู่แล้วแหละ ชื่อนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ มีตั้งแต่นะคะ น้ำนมข้าวนะคะ น้ำผลไม้นะคะ กาแฟนะคะ ผสมโสมก็มีนะคะ ไม่ผสมโสมก็มีนะคะ แบบน้ำตาลน้อยก็มีนะคะ อย่างคนรักสุขภาพรักความจำนะคะ ก็มีน้ำมันจมูกข้าวนะคะ แล้วก็ โบจะบอกว่าไม่ใช่ว่ามีแค่เสริมสุขภาพนะ จะมีเป็นเครื่อง เป็นเครื่องอะไรนะคะพี่แจ๊ด เป็นเครื่องอะไรนะคะ ตัวขาว
เครื่องล้างผัก
เครื่องล้างผักใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็เกี่ยวกับสุขภาพเหมือนกันนะคะ เป็นเครื่องล้างผัก
เครื่องล้างสารพิษไง
อ๋อเครื่องล้างสารพิษนะคะ
ที่จาก
จากผักนะคะ อันนี้คือคนรักสุขภาพเลยนะคะ
จากผัก
บริษัทซูเลียนของเราเนี่ย ได้มีผลิตภัณฑ์หลายตัวนะคะ เดี๋ยวโบจะนำมาให้ผู้ชมดูนะคะ สักครู่หนึ่ง ส่วนน้ำผลไม้นะคะ เรามี2รสชาตินะคะ เราจะมีเป็นน้ำส้มแล้วน้ำกีวีนะคะ อ่ะ โบวางไว้ข้างหลังแล้วกันนะคะ เพราะว่าบังกาแฟนะคะ กาแฟตัวนี้ดีนะคะ ทานทุกเช้านะคะ ช่วยบำรุงร่างกายเป็น3 in 1นะคะ ตัวนี้กาแฟปรุงสำเร็จรูปนะคะ น้ำตาลน้อยนะคะ ตัวนี้จะไม่ผสมโสมนะคะตัวนี้ไม่ผสมโสมนะคะ น้ำตาลน้อยสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นโสมนะคะ ตัวนี้เหมาะมาก พี่แจ๊ดคะ ตัวนี้ถุงละเท่าไหร่คะ
189เห็นเหล้าเห็นเหล้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ background หลัง
เอาเหรอ
อันนี้นะคะ
889ต้นสมาชิก
ราคาสมาชิกเท่าไหร่นะคะพี่แจ๊ด
189
ราคาสมาชิก189นะคะส่วนราคาปลีกนะคะเดี๋ยวถามได้ที่พนักงานได้เลยค่ะ
217
นะคะ เดี๋ยวโบแจ้งตามด้านคลิปล่างได้เลยนะคะว่าตัวไหนอะไรเท่าไหร่โบจะลงคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะว่ากาแฟตัวนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็มีกาแฟตัวนี้นะคะกาแฟปรุงสำเร็จรูปชนิดผงผสมโสมและคอลลาเจนนะคะสำหรับผู้หญิงที่รักสวยรักงามและรักสุขภาพด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นผสมโสมนะคะแล้วก็มีคอลลาเจนด้วย สำหรับสาวๆที่รักสวยรักงามและรักสุขภาพด้วยนะคะ ราคาก็เท่ากันนะคะส่วนราคาปลีกเนี่ยติดต่อที่พนักงานได้เลยนะคะ หน้าณจุดขายนะคะเราต้องซื้อจากตัวแทนเท่านั้นนะคะมีของปลอมนะคะบอกไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเครื่องดื่มผงจากใบอ่อนข้าวสาลีนะคะ พี่แจ๊คคะตัวนี้เป็น เกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย
ท้อง ปวดท้อง
ปวดท้องเป็นดีท็อกลำไส้ ใช่ไหมคะประมาณนั้น ตัวนี้เป็น เกี่ยวกับเรื่องดีท็อกลำไส้นะคะสำหรับคนที่อยากล้างสารพิษออกจากร่างกายนะคะต้องตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เท่าไหร่คะราคา
920 920
สมาชิกนะคะ920 บาทนะคะ เท่าไหร่
ถ้าพี่บอกให้เธอดูอันนี้ก่อนแล้วค่อยไปพูด
ใช่ ราคาไม่เป็นไรค่ะเอาสดๆเลย ราคาสมาชิกนะคะ
เธอต้องดูอันนี้ก่อนแล้วก็พูด
ได้เลยได้เลยอันนี้เดี๋ยวไปตัดต่อได้
เออ
คือคนอยากเก่งต้องเป็นอย่างนี้นะคะ
ใช่ สมาชิก920
ค่ะและราคาเต็มเดี๋ยวจะมีบอก
ราคาเต็มพันกว่า
ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องดื่มผงสกัดจาก ใบอ่อนข้าวสาลีนะคะราคาเต็มอยู่ที่ 1,060 บาทนะคะแต่ถ้าท่านเป็นสมาชิกของเรานะคะราคาอยู่ที่920 บาทค่ะ แล้วการที่เป็นสมาชิกของเราเนี่ย ง่ายๆไม่ต้องสมัครนะคะไม่ต้องมีอะไรผูกมัดกันทั้งสิ้นคุณซื้อสินค้าของเราครบตามที่เรากำหนดคุณสามารถเป็นสมาชิกได้เลยใช่ไหมคะพี่แจ๊ด
ตอนนี้ณตอน
ณตอนนี้นะคะเพราะว่าโปรโมชั่นมีการเปลี่ยนแปลงตามบริษัทกำหนดเท่านั้นณตอนนี้ก็คือถ้าเซลล์ไปขายถ้าเจอคลิปโบนะคะก็คือของแท้แน่นอนค่ะเพราะโบรับจากตัวแทนไปแน่นอนนะคะพี่แจ๊ดคือตัวแทนหลักของเส้นนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งที่โบอยากจะแนะนำนะคะคือตัวนี้ <coughs> สำหรับ ทุกวัยนะคะที่
และความจ
อยากบำรุงสมอง นมถั่วเหลืองบำรุง นมถั่วเหลืองชนิดผงนะคะไว้บำรุงสมองบำรุงความจำนะคะ เด็กๆกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะตัวนี้นะคะโบขอเปิดดูราคาก่อนนะคะ ตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่940 บาทนะคะราคาสมาชิก816 บาทคุ้มมากค่ะ ตัวนี้นะคะโบมั่นใจว่าเดี๋ยวโบจะต้องซื้อไปลองให้ได้นะคะน้ำนมถั่วเหลือง เนี่ยชงง่ายด้วยนะคะ เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะคะตัวนี้นะ เดี๋ยวของทั้งหมดทุกอย่างตรงนี้นะคะจะส่งถึงมือท่านภายในวันเดียวถ้าท่านต้องการนะคะคอมเมนต์มาได้เลย ต่อไปนะคะโบจะ present Coffee Plus นะคะกาแฟปรุงสำเร็จ ชนิดผงผสมโสมนะคะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นถุงใหญ่นะคะขนาด 1,680 กรัมนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาสมาชิกนะคะ มันมีถุงเล็กกับถุงใหญ่นะถุงเล็กนะคะ638 บาทราคาสมาชิก553 บาทค่ะ ถุงใหญ่นะคะราคา 1,255 บาทราคาสมาชิก 1,089 บาทค่ะ
ประตูแตก
ตัวนี้นะคะเป็นกาแฟโสมนะคะกาแฟพันโบบัสต้านะคะคัดพิเศษ กาแฟสูงสกัดจากคาเฟอีนเป็นโสมเกาหลีนะคะทำหน้าที่ชำระล้างไขมันในเส้นเลือดขยายให้หลอดเลือดไหลเวียนดีนะคะในร่างกาย นี่พูดง่ายๆคือร่างกายเนี่ยเลือดไหลเวียนดีแน่นอนนะคะเพราะผลิตจากตัวนี้น้ำตาลนะคะผลิตจากผลไม้นะคะเป็นน้ำตาลฟรุตโคสนะคะ ช่วยปรับระดับน้ำตาลในเส้นเลือดนะคะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยง ความหวานจากน้ำตาลอ้อยนะคะ ส่วนครีมนะคะผลิตจากไขมันพืชไม่ใช่ไขมันสัตว์ จึงหมดปัญหาเรื่องไขมันในเส้นเลือดสูงอุดตันนะคะตัวนี้ช่วยลบล้างไขมันในเส้นเลือดได้ด้วยนะคะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุจังเลยนะคะตัวนี้ การบริโภคเป็นประจำนะคะจะมีประโยชน์ต่อ ร่างกายดังนี้นะคะช่วยกระตุ้น และขจัดความอ่อนเพลียนะคะเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักผู้มีสมาธิเสีย โรคนอนไม่หลับขจัดอาการเชื่องซึม หรือเมาค้าง 2นะคะบำรุงร่างกายใช้กับผู้ป่วยพักฟื้นการผ่าตัด ขจัดความรู้สึกห่อเหี่ยวจากใจ สร้างความสดชื่นนะคะอย่างเช่นพวก รักษาคีโมไม่น่าทานได้หรือเปล่าลองศึกษาดูนะคะ แต่ของเราบางตัวมีทานได้นะคะ สนใจตัวไหนอะทักมาได้เลยนะคะ4นะคะขจัดความเครียดนะคะแก้ปัญหาความตึงเครียดทางด้านจิตใจและร่างกายนะคะ5ปรับความดัน โลหิตนะคะไม่ว่าสูงหรือต่ำนะคะทำให้อยู่ในภาวะปกติสมดุลของร่างกายเลยนะคะ6นะคะโสมมีคุณ มี สรรพคุณนะคะปรับน้ำตาลในร่างกายจึงเหมาะสมที่จะ จึงเหมาะสมสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะเพราะตัวนี้จะทำหน้าที่ปรับร่างกายปรับน้ำตาลในร่างกายให้สมดุลนะคะ7นะคะบำรุงสุขภาพให้ผู้สูงอายุนะคะที่ต้องบริจาค ที่ต้องบริโภคโสมเป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ ผู้สูงอายุนะคะสามารถบำรุงตัวนี้เข้าไปได้เลยนะคะวันละ1ซองนะคะหรือว่าเช้าหรือเย็นก็ได้แต่วันละ1ซองก็พอนะคะถ้าไม่เห็นผลนะคะยินดีคืนเงินได้เลยค่ะ 100% ฟันธง อุดหนุนได้นะคะราคาสมาชิกเพียงแค่ท่านซื้อของครบเท่าไหร่นะคะพี่
89 PV
89 PV นะคะเป็นเงินเท่าไหร่คะ
1,400
อ่ะคุณซื้อของครบ 1,400 บาทคุณจะได้เป็น สมาชิกทันทีแล้วก็ได้ซื้อในราคาสมาชิกเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เราจะได้ซื้อในราคาสมาชิกทันทีเลยนะคะถ้าเราซื้อของครบ 1,400 บาทถ้วน ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมยังไม่มั่นใจอุ้ยดีไหมอุ้ยชัวร์เปล่าของดีจริงไหมคุณผู้ชมซื้อไปแบบราคาปลีกก่อนก็ได้นะคะไม่ว่ากันเพราะราคาตามนี้อยู่แล้วนะคะ โบทำเนี่ยโบไม่ได้อะไรหรอกแต่โบอยากจะรู้ว่า เราอยากแนะนำสิ่งดีๆมันดีแน่นะมันดีชัวร์นะ และทุกคนนะคะทุกอย่างย่อมมีถูกมีผิด ไม่ใช่ว่าดี 100% มันต้องมีคนแพ้คนถูก คนกินแล้วแบบเฉยๆเหมือนร่างกายแข็งไปแล้วทานแล้วดูร่างกายตัวเองนะคะว่าคุณเนี่ย เหมาะสมกับ ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นๆไหม คุณแพ้หรือเปล่าทานครั้งเดียวรู้เรื่องแพ้ไม่แพ้นะคะดีไม่ดีของดีไม่ดีนะคะทานครั้งสองครั้งรู้เรื่องค่ะจบ ใครสนใจผลิตภัณฑ์ทั้งหลายนะคะ ทักมาหาโบได้เลยนะคะ โบยังไม่มีเบอร์โทรศัพท์ตอนนี้นะคะทักลิงก์ YouTube เข้ามาได้เลยนะคะ ชื่อ YouTube ว่าอีบ้าโบนะคะผู้หญิงทำรถชื่อ YouTube ตลกไปหน่อยนะเพราะว่าโบเอาสไตล์ตัวเองมาเลยนะคะไม่อยาก แต่งสางปั้นเรื่องนะคะโบสไตล์นี้แหละ โบจะบอกว่า คอมเมนต์มาก็ได้ใต้ Facebook เดี๋ยวโบจะลงลิงก์ไว้นะคะ คอมเมนต์มาเลยอยากได้ตัวไหนนะคะผู้สูงอายุอยากได้กาแฟลดความดันล้างไขมันในเส้นเลือดหรือจะกระตุ้นไหลเวียนหมุนเลือนไอ้หมุนเวียนในเส้นเลือด อยากได้แบบไหนบอกน้องโบมาได้เลยเดี๋ยวน้องโบจัดให้
แดงซองหนึ่งครับ
แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โบด้วยนะคะ โบก็ ทำสาระเกี่ยวกับเรื่องตกปลาเกี่ยวกับเรื่องรถเกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่ทำให้ คนมีประโยชน์แล้วโบก็ได้ตังค์ด้วย ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้โบด้วยนะคะ ช่องอีโบบ้าผู้หญิงทำรถ สวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครสนใจสินค้าตัวไหนทักมาได้เลยนะคะ
โบไล่หมาออกไป